ผมขุยเคแดงนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าจากบริษัทเคแดงมานำเสนอกับพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนะครับ ชื่อชุดนี้นะฮะชื่อชุดประจันบานนะครับ เป็นยาเก็บค่าอาหญ้าในนาข้าวนะครับ ประโยชน์ของมันเลยก็คือเก็บได้ทุกหญ้ายกเว้นดอกขาวนะครับ โดยเฉพาะเก่งเลยนะฮะตัวนี้สโหนไมยราบนะครับ ลงดีนะครับ ในชุดนะครับจะประกอบไปด้วย ยาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ผมแกะให้ดูเลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวไตรโคเพอร์นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวบิสไพดีแบคนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวจับใบนะครับ และตัวสุดท้ายที่พิเศษสุดเราใส่มาให้นะครับ ก็คือตัวอาหารเสริมพืชนะครับ เพื่อใส่มาเพื่ออะไรเพื่อลดความเครียดของข้าวนะฮะช่วยให้ข้าวฟื้นตัวดีนะครับ หลังจากที่ได้รับยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนี่ยข้าวอาจจะมีการชะงักบ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะทำให้ข้าว